ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
First blood. Double kill. Ace!
เราแหลก
ขอของหน่อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood. Double kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ช่วยด้วย
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill.
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
ของอยู่นี่ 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 ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ของอยู่นี่ของอยู่นี่ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
First blood. Double kill.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Triple kill.